ต่อมา อาม่าก็ได้ไปปรึกษากับหมอผีคนหนึ่ง ซึ่งเธอสามารถเปิดประตูนรกได้ แต่เธอก็บอกนะครับว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น และเธอก็ต้องการผู้ช่วย ที่จะเข้าไปตามให้ลี่หลันกลับออกมา อาม่าก็บอกว่ามีอยู่คนหนึ่งแต่เธอจะลองไปคุยก่อน ตัดฉากมาที่เทียนชิง ตอนนี้เขาได้พาลี่หลันไปชมปรโลกซึ่งข้างในก็มีผีอยู่เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นสัมภเวสีพวกที่ทำบาปทำกรรมและพวกที่รอตัดสินว่าจะได้ไปเกิดใหม่หรือเปล่า จู่ๆลี่หลันก็เห็นบ่อน้ำเธอจึงได้ถามว่าผีพวกนั้นทำอะไร เทียนชิงก็บอกว่า พวกเขามองดูคนที่รักซึ่งบ่อน้ำเป็นดวงตาให้พวกเขาเห็นพอพูดจบเขาก็พาเธอกลับไปที่บ้าน และเขาก็แนะนำผีหกตนให้กับเธอได้รู้จักโดยเขาบอกว่าผีพวกนี้จะคอยจับตาดูว่าเธอทำอะไร ตัดฉากมาที่เอ้อหลาตอนนี้เขาได้มาพบกับหัวหน้าที่เป็นผู้บัญชาการเธอได้ทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเธอจึงได้ถามว่าเขาจะลงไปในปรโลกจริงๆหรอและถ้าไปที่นั่น ความสามารถพิเศษจะใช้งานไม่ได้ แต่เอ้อหลาก็ยืนยัน ว่ายังไงเขาก็ต้องเข้าไป ทางด้านหัวหน้าจึงเอามีดให้กับเขาเล่มหนึ่งซึ่งเป็นมีดที่แปลงเป็นดาบได้ และอีกอย่างก็คือกระดองเต่าที่เอาไว้ขอความช่วยเหลือ ตัดฉากมาที่เทียนชิง ตอนนี้เขาได้บอกกับลี่หลันว่าเขาจะเชิญแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานเลี้ยงวันเปิดตัวเจ้าสาว ขณะเดียวกัน ลี่หลันก็ได้พบกับบางอย่างแปลกๆเธอเห็นว่าในหนังสือปกแดง มันไม่มีเนื้อหาอะไรเลย และดูเหมือนว่าเทียนชิง จะหวงหนังสือพวกนี้มากๆต่อมา ลี่หลันก็ได้ไปเดินเล่นอยู่ข้างนอกและเธอก็บังเอิญได้พบกับเอ้อหลา ที่มาปรากฏตัวอยู่ข้างๆเอ้อหลาก็บอกนะครับว่าถ้าจะคุยอะไรกัน ให้มองไปที่บ่อน้ำเพื่อไม่ให้ผีที่ติดตามเธอสงสัย ทางด้านลี่หลันก็บอกว่าตอนนี้เธอรับปากกับเทียนชิง ว่าเธอจะแต่งงานกับเขา เธอไม่มีทางเลือกไม่อย่างนั้นพ่อของเธอจะตาย เออหลาก็บอกนะครับว่าตอนนี้พ่อของเธอปลอดภัยดีแต่เขาเป็นห่วงเธอมากๆเขากลัวว่าเธอจะเป็นอะไรไป และเออหลาก็บอกอีกว่า เขาอยากจะให้เธอ ร่วมมือจับเทียนชิงกับเขาโดยเขาให้สัญญา ว่าจะพาเธอไปจากที่นี่ นั่นจึงทำให้ลี่หลันได้เล่าอะไรบางอย่างให้กับเขาฟัง เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เทียนชิงได้สั่งให้ลูกน้องเก็บหนังสือปกแดงเอาไว้ บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เป็นได้ พอพูดจบเธอก็แอบเข้าไปในห้องเพื่อที่จะหาหนังสือเล่มนั้นแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ผีแม่บ้านก็ได้ตามมาเจอ เธอบอกว่าจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องให้นายท่านรู้แต่ลี่หลันก็ไม่กลัวเธอขู่กับผีนะครับว่าต่อไปนี้เธอจะเป็นนายหญิงถ้าทำอย่างนั้นก็เตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย ผีแม่บ้านที่ได้ยิน เธอก็เริ่มลังเล จนสุดท้ายเธอก็ยอมฟังในสิ่งที่ลี่หลันพูด ต่อมา ลี่หลันก็ได้ไปทานอาหารเย็น โดยตอนนั้นเทียนชิงก็ได้ชวนเธอเต้นลีลาด และเขาก็ได้โน้มตัวที่จะจูบเธอ แต่ผีแม่บ้านก็ได้มาขัดเสียก่อน โดยเธอบอกว่ามีแขกคนสำคัญมาหา ด้วยความอยากรู้ว่าแขกคนนั้นเป็นใคร ลี่หลันจึงได้ตามไปดู แต่เธอก็เห็นแค่ว่าแขกคนนั้นใส่รองเท้าสีเขียว เธอจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับเอื้อหลาทราบ และเธอก็พาเขาเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องเก็บของที่ซ่อนหนังสือปกแดงเอาไว้ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ลูกน้องของเทียนชิงก็ได้เดินเข้ามา และเขาก็ยกเอาหีบออกไป โชคดีที่ลี่หลัน ได้หยิบหนังสือเอาไว้ก่อนหนึ่งเล่ม แต่พอเอื้อหลาได้เปิดดู เขาก็เห็นว่าข้างใน มันไม่มีเนื้อหาอะไรเลย จู่ๆลี่หลันก็บอกว่าเป็นไปได้หรือเปล่า ที่หนังสือจะซ่อนบางอย่างเอาไว้ เพราะตอนที่เธอวางแก้วน้ำทับ เทียนชิงรีบยกมันออกทันที เหมือนว่าเขาจะกลัวมันเปื้อนน้ำ พอได้ยินแบบนั้น เออหลาก็ลองเอาหนังสือหย่อนลงไปในน้ำดู และสิ่งที่เห็นก็ทำให้พวกเขาอึ้งมากๆ เมื่อพวกเขาเห็นว่า มันมีไข่มุกดำได้ผุดขึ้นมา เออหลาก็บอกว่านี่แหละ ที่เทียนชิงใช้ติดสินบนกับเจ้าหน้าที่ แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นเป็นใคร ลี่หลันจึงบอกว่า เร็วๆนี้จะมีงานเลี้ยง แต่เธอก็ไม่มั่นใจ ว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นจะมาหรือเปล่า พอพูดจบ พวกเขาก็จะแยกย้ายกัน ก่อนที่จะโดนจับได้ แต่จู่ๆลี่หลันก็มีท่าทีแปลกๆ เหมือนเธอจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เธอเดินย้อนกลับไปดู ปรากฏว่าเสียงนั้น คือเสียงของลุงหวังที่มาตามหาเธอ โดยหมอผีคนนั้นได้ส่งวิญญาณของลุงหวังลงมานะครับ ลุงหวังบอกว่าอีกไม่กี่นาที ประตูมิติจะถูกเปิดขึ้น เธอต้องรีบวิ่งเข้ามาให้ทัน ทางด้านเออหลาที่ได้ข้อมูลแล้ว เขาจึงบอกให้เธอกลับออกไปก่อน เดี๋ยวส่วนที่เหลือเขาจะจัดการเอง แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำ เออหลาก็ถูกเล่นงาน ลี่หลันที่เห็นแบบนั้น เธอจึงรีบกลับมาช่วยเขา และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เธอกลับออกไปไม่ทัน ตัดฉากมาที่เทียนไปกับอาฟาน ตอนนี้พวกเขาได้มาที่บ่อน เพื่อจะหาเบาะแสเพิ่มเติม และพวกเขาก็รู้ว่าวันนั้น อาหงได้มาที่นี่จริงๆ แต่เธอแค่มาเล่นตามปกติ ไม่มีอะไรน่าสงสัย แต่พอถึงตอนจะกลับ อาฟานก็ได้พบกับผ้าเช็ดหน้าที่หล่นอยู่ข้างซอกปูน เขาจึงเอามาให้กับอาม่าดู อาม่าก็บอกว่า ผ้าผืนนี้เป็นของคนรับใช้ ในบ้านตระกูลหลิน พวกเขาจึงรีบเดินทางไปที่นั่น โดยให้ลุงหวังเฝ้าดูอาการของลี่หลันอยู่ที่บ้าน และตอนนี้ทางด้านลี่หลัน เธอก็ได้มาบอกกับเอื้อหลา ว่าเธอรู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะวันนี้เทียนชิง ได้ลงโทษลูกน้องให้กับเธอดู อาจจะเป็นไปได้ว่าเขารู้เรื่องแล้ว แต่เอื้อหลาก็บอกว่าไม่แน่ เพราะเขาแอบได้ยินมาว่า ตอนนี้เทียนชิงกำลังเครียด เกี่ยวกับเรื่องจ่ายสินบนไม่ครบ ลี่หลันจึงได้ถามว่าพวกเขาติดต่อกันยังไง เออหลาก็บอกนะครับว่าพวกเขาติดต่อกันทางกระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะ พอลี่หลันได้รู้แบบนั้นเธอก็คิดอะไรดีๆออกเธอจะแอบเข้าไปในห้องของเทียนชิงเพื่อจะส่งข้อความเชิญให้เจ้าหน้าที่คนนั้นมาร่วมงานเลี้ยงด้วย แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ผีแม่บ้านก็ได้มาดักทางเอาไว้ ผีแม่บ้านบอกว่าตอนนี้มีคน ได้แอบเข้ามาในห้องของคุณนาย พอลี่หลันได้เดินเข้าไปดู สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆเมื่อเธอเห็นว่าคนคนนั้นคือแม่ของเธอนั่นเอง เธอจึงสั่งกับผีแม่บ้านออกไปรออยู่ข้างนอกถ้าเธอไม่เรียกห้ามเข้ามาเด็ดขาดและพอผีแม่บ้านออกไป ลี่หลันก็โผล่เข้าไปกอดแม่ด้วยความดีใจ จากนั้นเธอก็ได้ถามว่าแม่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แม่ก็บอกนะครับว่าเธอยังไม่ไปเกิดเพราะเป็นห่วงครอบครัว ในตอนนั้นแม่ก็เห็นว่าที่คอของลี่หลัน มีเส้นเลือดที่กำลังลุกลามเธอจึงรู้ทันที ว่าลี่หลันกำลังอยู่ระหว่างความเป็นกับความตาย ขณะเดียวกันเออหลาก็ได้โผล่เข้ามาในห้อง โดยเขาก็ไม่รู้ว่าลี่หลันกำลังอยู่กับแม่ เขาจึงบอกว่าขอโทษที่เขาเสียมารยาทและเขาก็ขอตัวกลับออกไป หลังจากคุยกันเสร็จลี่หลันก็ขอให้แม่มาดูต้นทางให้ เพราะเธอจะแอบเข้าไปในห้องของเทียนชิง เพื่อจะส่งข้อความไปหาเจ้าหน้าที่คนนั้น ตัดฉากมาที่มาดามหลิน ตอนนี้เธอก็โมโหมากๆที่เธอหาของไม่เจอ และคนที่เอาไป ก็คือเทียนไปนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ มันเลยเทศกาลศาสตร์จีนแล้วเขาจึงอยากให้เธอหยุดเผากงเต็ก และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้เทียนชิง ไม่มีเงินไปจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ มาดามหลินจึงบอกว่าเธอเป็นใหญ่ในบ้านหลังนี้ เธอจะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเธอ และถ้าเธอไม่เผากงเต็กเทียนชิงก็จะมาหลอกเธอจนนอนไม่หลับแต่ถึงจะพูดยังไง เทียนไปก็ไม่ยอมเหมือนเดิม และในวันนั้นอาฟานก็ได้มาที่บ้านเพื่อที่เขาจะมาแจ้ง เรื่องผ้าเช็ดหน้าให้กับเทียนไปทราบนั่นจึงทำให้เทียนไป ได้สอบสวนคนรับใช้อย่างหนัก จนสุดท้ายเขาก็พบว่าผ้าผืนนี้เป็นของแม่บ้านคนหนึ่งที่ชื่อฟู่เหมย และในห้องของเธอ ก็มีกำไลทองคำ กับชาใบทองที่วางอยู่อีกด้วย แค่นั้นยังไม่พอที่ใต้เตียงยังมียาพิษที่ใช้ในการฆ่าแมลง แต่เธอก็บอกนะครับว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ เธอยอมรับแค่ว่าเธอขโมยกำไลแขนของมาดามหลิน แต่ถึงจะพูดยังไง เทียนไปเขาก็ไม่สนเขาไล่เธอออกทันที ต่อมา ก็ถึงวันจัดงานเลี้ยงนะครับ และเอื้อหลาก็เห็นว่า คนที่ใส่รองเท้าสีเขียวได้มาร่วมงานนี้ด้วย เขาจึงแอบสะกดรอยตามไป จนสุดท้ายพวกเขาก็ได้เผชิญหน้ากัน และคนคนนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่จริงๆซึ่งเธอมีตำแหน่งใหญ่โตถึงขั้นเป็นผู้พิพากษาแต่ยังไม่ทันจะพูดอะไร เออหลาก็ถูกลูกน้องของเธอเล่นงานจนสลบ และตอนนี้ทางด้านอามา ก็พบความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับลุงหวังเธอพบว่าเขาเรียกยังไงก็ไม่ตื่น อาฟานจึงจับดูที่ชีพจร ปรากฏว่าลุงหวังนั้นตายไปแล้ว และที่เป็นแบบนั้นคือตอนที่เขากลับมาจากปรโลกเขาป่วยและมีวิญญาณของผี ได้มาตามให้เขาไปอยู่ด้วย เหตุการณ์นี้ก็ทำให้อาม่าเสียใจมากๆ ตัดจากกลับมาที่เอ้อหลา ตอนนี้เขาได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว ทางด้านเทียนชิงก็ได้ถามกับลี่หลัน ว่าเธอรู้จักเขาหรือเปล่า แต่เธอก็ปฏิเสธเพื่อที่จะเอาตัวรอดเทียนชิงก็บอกว่าดีเลย เขาจะได้จัดการให้สาสมใจ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ผีแม่บ้านก็ได้มาแจ้งว่าตอนนี้มีสัมภเวสีได้เข้ามามั่วในงาน กินเหล้าขาวจนหมด และหมอลำก็ไม่สามารถเตยได้ พอได้ยินแบบนั้นเทียนชิงก็รีบไปจัดการทันที และที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแม่ของลี่หลันได้เอาอาหารล่อให้พวกมันเข้ามานะครับ ทางด้านลี่หลันก็ใช้โอกาสนี้เข้าไปช่วยเอ้อหลา แต่พอเธอจะกลับออกไป เธอก็เห็นว่าเทียนชิง ได้มายืนอยู่ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ แน่นอนครับตอนนี้เทียนชิงก็รู้แล้วว่า พวกเขาทั้งสองนั้นรู้จักกัน แต่ด้วยความที่ข้างนอกยังวุ่นวาย เขาจึงสั่งให้ลูกน้องไปจัดการกับเอ้อหลาแทน แต่ลูกน้องก็รับมือไม่ไหว และพอหนีออกมาได้เอ้อหลาก็บอกว่าอาวุธกับอุปกรณ์ของเขาได้หายไป และถ้าไม่ได้คืนพวกเราต้องตายแน่ๆพูดยังไม่ทันจะขาดคำ พวกเทียนชิงก็ได้ตามมาเจอ นั่นจึงทำให้การต่อสู้ได้เกิดขึ้น ทางด้านเอ้อลาถูกเล่นงานอย่างหนักลี่หลันที่เห็นแบบนั้นเธอจึงจะรีบเข้าไปช่วย เธอคว้าเอากระดองเต่า ยื่นให้กับเอ้อหลา เทียนชิงที่เห็นแบบนั้นเขาจึงจะจัดการกับเธอ แต่แม่ก็ได้มาขวางทางเอาไว้เสียก่อน นั่นจึงทำให้แม่ ได้ถูกคมดาบฟันเข้าอย่างจัง เอ้อหลาก็ไม่รอช้าเขาเป่าไปที่กระดองเต่า เพื่อขอความช่วยเหลือจากเบื้องบน พอหัวหน้าได้ลงมา พวกเขาก็ได้จับเทียนชิงพร้อมกับผู้พิพากษาที่มีของกลางอยู่จำนวนมากเหตุการณ์นี้ ก็ทำให้เทียนชิงดิ้นไม่หลุดเขาจึงถูกนำตัวไปลงโทษ แต่จากมาที่ปัจจุบัน เทียนไปกับอิซาเบล ก็ได้มาหาอาฟานที่บ้าน โดยพวกเขาได้คุยกัน ถึงวันที่ลี่ลันถูกมอมยา แต่จู่ๆอิซาเบล ดันหลุดปากพูดอะไรบางอย่างออกมานะครับเธอบอกว่าคนบ้าที่อยู่แถวนั้นทำไมไม่ถูกจับเสียที เขาสร้างแต่ความวุ่นวายให้กับพวกชาวบ้าน พอได้ยินแบบนั้นอาฟานกับเทียนไปก็ทำหน้างง เทียนไปก็ได้ถาม ว่าเธอรู้เรื่องคนบ้าได้ยังไง ถ้าเธอไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน พอได้ยิน เธอก็ทำสายตาลอกแลกพูดกระอึกกระอักเหมือนปกปิดอะไรบางอย่างเอาไว้ เทียนไปจึงได้ถามว่าคืนนั้นคุณอยู่ที่นั่นใช่ไหม ด้วยความที่ถูกจับได้ เธอจึงยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นฝีมือของเธอเอง หนังก็ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า สิ่งที่เธอพูดมันคือความจริงนะครับเธอใช้โอกาสที่ลี่หลันสับสนคิดว่าอาหงเป็นผู้ร้ายเธอจึงลงมือจัดการทันทีเพราะเธอกลัวว่าลี่หลันจะรู้เรื่องการตายของเทียนชิง และแน่นอนครับ คนที่ฆ่าเทียนชิงจริงๆก็คืออิซาเบล เธอยอมรับและสารภาพว่าเธอถูกข่มขู่เป็นเวลา4 เดือน หลังจากที่เธอมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับเขา พอเทียนไปได้รู้แบบนั้นเขาก็อึ้งไปเลยนะครับและแน่นอนว่าตำรวจก็ได้มาจับตัวเธอไป ตัดฉากมาที่เออหลาตอนนี้เขาได้เลื่อนขั้น ไม่ต้องเป็นทูตสวรรค์ตามสืบคดีอีกแล้วแต่มันก็มีเรื่องไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น พอหัวหน้าได้บอกว่า ลี่หลันจะไม่สามารถกลับออกไปได้เพราะไม่มีข้อตกลงตั้งแต่ตอนแรกมีแค่เขาที่สัญญากับเธอเอง เขาที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะเขาบอกกับเธอแล้ว ว่าเขาจะพาเธอออกไปให้ได้ และตอนนี้ทางด้านลี่หลันเธอก็ได้บอกลาแม่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เธอจะเป็นลมสลบไป พอฟื้นขึ้นมาอีกที วิญญาณของเธอก็ได้กลับเข้าร่างแล้วทุกคนก็ดีใจมากๆแต่หลังจากวันนั้นเธอก็ไม่ได้พบกับเอื้อลาอีกเลย ในช่วงเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทุกอย่างก็ดูสับสน และเทียนไปก็ได้สารภาพรักกับเธอแถมเขายังขอเธอแต่งงานอีกด้วย เธอก็ตอบตกลงนะครับทางด้านอาหงกับมาดามหลินก็พยายามช่วยเธอเตรียมงานแต่เธอดูไม่มีความสุขเลย เหมือนในใจของเธอคิดถึงใครบางคนอยู่ เธอจึงมานั่งทบทวน ว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ ในตอนนั้นเธอก็บ่นถึงเออหลา และพูดยังไม่ทันจะขาดคำเออหลาก็ได้ปรากฏตัวให้เธอเห็นเธอได้ถามกับเขา ว่าเขาหายไปไหนมา เขาก็บอกว่า ตอนนี้เขาผ่านภารกิจไม่ได้เป็นทูตสวรรค์ตามทำคดีอีกแล้วแต่เธอก็ไม่เชื่อเพราะเธอเห็นว่าที่มือของเขามันมีรอยแผลที่เหมือนต่อสู้มาใหม่ๆและเขาก็มีดาบกับกระดองเต่าติดตัวมาด้วย เธอจึงเค้นความจริง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาที่ไม่อยากโกหกเธอเขาก็บอกว่าเขาเอาเวลา500 ปีไปแลกกับการที่จะให้เธอมีชีวิตอีกครั้งลี่หลันที่ได้รู้แบบนั้นเธอก็อึ้งไปเลยนะครับวันต่อมา ลี่หลันก็ได้มาทานข้าวแต่ด้วยสีหน้าที่ไม่มีอารมณ์ พ่อจึงบอกกับเธอ ว่าไม่ต้องแต่งงานกับเทียนไปก็ได้ เขาเข้าใจดี ว่าการทำสิ่งที่ไม่แน่ใจ มันทำให้เราไม่มีความสุขเขาจึงอนุญาตให้เธอไปตามหาสิ่งที่ต้องการ และเลือกทำมันอย่างไม่ลังเล ตั้งแต่วันนั้นลี่หลันก็ตัดสินใจออกจากบ้าน โดยเธอได้เขียนจดหมายบอกลาทุกคน และเธอก็ได้ไปที่หุบเขาแห่งหนึ่งเพื่อจะพบกับเอ้อหลา เธอต้องการจะช่วยเขาทำภารกิจเพราะครั้งหนึ่งเขาเคยช่วยชีวิตเธอเอาไว้ เธอก็บอกนะครับว่าเธออยากจะตามเขาไปจริงๆเพราะเธอชอบอยู่ใกล้ๆเขาและนี่คือสิ่งที่ต้องการ เออหลาที่ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง เขาก็บอกว่า เธอต้องสัญญาว่าจะเชื่อฟังเขาทุกอย่าง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าได้เลือกแล้ว อย่ามาเสียใจทีหลังเด็ดขาด ลีหลันที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็รับปากนะครับ และด้วยความดีใจ เธอก็กระโดดกอดเขา พร้อมกับจุ๊บแก้มของเขาหนึ่งที แต่ก่อนที่หนังจะจบ หนังก็ทำให้เราเห็นว่า ที่แขนของเออหลา มันได้มีเส้นเลือดที่กำลังลุกลาม เมื่อหนังจะบอกเป็นนัยยะ ว่าเขากำลังอยู่ระหว่างความเป็นกับความตาย และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นซาวแสงสีเสียง มุกตลกต่างๆ รวมไปถึงฉากดราม่าและปริศนาที่รอการคลี่คลาย อีกทั้งตอนจบ หนังยังได้จบแบบปลายเปิด ว่าจะมีภาคต่อหรือไม่อย่างไร ก็ต้องติดตามกันดู เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ